สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัดมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบงานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณพร้อมโปรโมทงานทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 089 889 2654 093 460 4666 บริหารงานทัดพระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096 768 4595 081 357 0422 คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกำหนดจัดพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2567 ที่ลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 6 ศูนย์พัฒนาบุคลากรทางการลูกเสือยุวกาชาดและกิจกรรมเยาวชน กฐินกุยยากานนท์ตำบลบางด้วนอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติกำหนดจัดงานวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย ซึ่งปีนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 พฤศจิกายน 2567 โดยมีนายประทีป นทีทวีวัฒน์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ รองประธานคณะกรรมการลูกเสือจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานประกอบพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี เนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันทยหัตถ์ประจำปี 2567 และมีนางสุพิญญาวงนาม หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสมุทรปราการกล่าวรายงาน พร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติสำนักงานลูกเสือจังหวัดสมุทรปราการ ผู้บังคับบัญชาลูกเสือ ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ เนตรนารีสามัญ สถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 กรมส่งเสริมการเรียนรู้สกรทุกหมู่เหล่า ร่วมประกอบพิธีถวายบังคมและถวายราชสดุดี ในนามคณะลูกเสือแห่งชาติจำนวน 52 กอง 720 คน วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งของคณะลูกเสือแห่งชาติ และบรรดาลูกเสือเนตรนารี บุคลากรทางการลูกเสือตลอดจนพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า คือเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย บรรดาลูกเสือทุกหน่วยเหล่าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พร้อมใจกันแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ด้วยการมาร่วมวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งอัญเชิญชวนลูกเสือเนตรนารีและบุคลากรทางการลูกเสือประกอบพิธีถวายราชสดุดี และร่วมปฏิบัติกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์โดยพร้อมเพรียงกันทั่วราชอาณาจักร ซึ่งเป็นประเพณีของลูกเสือที่ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อถวายเป็นราชสักการะพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย
ต่อจากโรงเรียนอินทรัมพันธ์อนุสรณ์นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านรายชื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอให้โรงเรียนสังกัดมัธยมศึกษาสมุทรปราการเตรียมตัวนะครับ
รามาธิบดีศรีสินมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ ข้าพระพุทธเจ้า นายประทีป นทีทวีวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ รองประธานคณะกรรมการลูกเสือจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมด้วยข้าราชการ บุคลากรทางการลูกเสือ ลูกเสือ เนตรนารี และประสบนิกรชาวสมุทรปราการทุกหมู่เหล่า ต่างน้อมจิตตั้งมั่น เพื่อร่วมกันแสดงออกถึงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 096-768-4595 081-357-0422 สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AEC TV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ 0898892654 093-460-4666 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน